สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวเป็นระบบนะครับ เป็นระบบสอบ แต่ครั้นี้จะเป็นระบบสอบที่เราอาจจะเคยเห็นเขาสอบกันแบบระดับประเทศนะครับ ที่เขาเอาโปรแกรมสอบเนี่ยไปติดตั้ง ไว้ที่โรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้นะครับ แล้วก็ใช้สอบเหมือนกันทั่วประเทศนะครับ โดยที่ความพิเศษของโปรแกรมนี้ก็คือ เดี๋ยวผมไปที่คีย์บอร์ดนะใช่ไหมมันจะล็อกครับ ก็คือตัวข้อสอบเนี่ยจะถูกล็อก คีย์บอร์ดเนี่ยจะกดไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมครับ กดไม่ได้สมมติว่าจะสลับแท็บ ไม่ได้ครับ อ่าแต่ไปไปที่ข้อสอบก่อนเห็นไหมว่าสอบแล้วนะอ่าสมมติจะเข้ามาสอบ เห็นไหมครับว่าสลับแท็บ เนี่ยผมกดสลับแท็บไปเห็นปะไม่ได้ กดปุ่ม Windows ไม่ได้นะครับถือว่าจะกดปุ่ม Control Alternate Delete มันก็กดได้ครับ แต่มันไม่มีปุ่ม Task Manager นะครับ พูดง่ายก็คือไปไหนไม่รอดอะนะครับ ก็เป็นระบบสอบนะครับที่ไม่สามารถสลับแท็บได้นะครับ ผู้สอบเนี่ยก็ต้องมาสอบที่ในระบบนี้เท่านั้นนะครับ ป้องกันการเปิด Google เปิด เอ ไอ อะไรประมาณนี้นะครับ เอาไว้สอบในระดับประเทศหรือว่าในระดับแบบไหนก็ได้ครับ ที่เราไม่ต้องการให้ผู้สอบอะแอบไปเปิดจากโปรแกรมอื่นนะครับ ถ้าสนใจตัวระบบนี้นะครับ ก็แอดไลน์ได้เลยนะครับ ใต้ล่างคลิปนะครับ